สวัสดีครับ เอาละครับทุกวันเสาร์5 โมงเย็นนะครับมาเจอเราสองคนได้เป็นประจำนะครับในรายการเส้นทางเศรษฐีคู่ซีพาตะลุย เย
วัน้นี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมมากันที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองค่ะไม่ได้มาแค่2คนเพราะว่าเราต้องมีแขกรับเชิญคนหนึ่งและอยากจะบอกว่าคนนี้นะคะเป็นหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆด้วยนี่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ไทยไม่ใช่ค่ะเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอ้วนรังสิตศิรนานนท์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
โอ้ย
ครับ
โอ้ย
นี่รักกันหรือเกลียดกันครับเนี่ย
นี่ทัพทิมเพิ่งทราบนะคะว่าพี่สองคนสนิทกันมากขนาดนี้
รักกัน
นี่ทัพทิมยังไม่รู้เหรอ นี่พี่ไม่อยากจะบอกนะ
ทำไมคะ
อ้วนกับพี่เนี่ยเป็นพี่น้องคลานตามกันออกมาเลย
ยังไง
พี่เนี่ยคลานออกมาก่อนประมาณสัก30 ปี แล้วอ้วนเนี่ยคลานตามออกมา
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีไทยเทเวศเนี่ยคงจะไม่มีอ้วนเทโพหรอกครับ
อ้วนรังสิต
อ้วนรังสิตฮะ
อ้วนรังสิตครับ
ใช่ค่ะมีหน้านะคะอยู่กันคนละฝั่งขนาดนี้เลยแบบหน้าตาออกมาห่างกันห่างกัน
เอาละครับ วันนี้นะครับถ้าไม่ได้พี่ไทยกับน้องครับทีมชวนผมมานะครับผมก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นถ้ำสมบัติแน่นอนครับ
พี่ไทย พี่อ้วนพูดถึงถ้ำสมบัติอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะงงนะคะว่าถ้ำสมบัติอะไรอ่ะก็คือถ้ำเขาแก้วในอำเภอบรรพตพิสัยเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะเป็นถ้ำค้างคาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
โอ้โห
โอ้โห
ถ้ำค้างคาวนะครับที่เขาหน่อเขาแก้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตอนเย็นๆประมาณสัก 5:30 6 โมงไม่เกินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค้างคาวเป็นล้านๆตัวนะครับออกมาจากถ้ำ โอ้โหเป็นสายเนี่ยตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่แล้วครับแล้วช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีเลยครับพอค้างคาวเจ้าของถ้ำไม่อยู่เนี่ยเราก็ตามชาวบ้านครับเข้าไปเก็บสมบัติอันล้ำค่าในถ้ำครับนั่นก็คือมูลค้างคาวนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มูลค้างคาว
มูลค้างคาว
หรือว่าขี้ค้างคาวนั่นเองครับ
ใช่ได้ยินอย่างนี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งร้องยีนะคะเพราะว่ามูลค้างคาวตัวนี้เขาขายกันตันหนึ่งตั้ง 50,000 บาทเลยนะคะราคาสูงมากๆเขาก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยค่ะปุ๋ยมูลค้างคาวเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยชั้นเลิศยิ่งกว่าพวกปุ๋ยมูลโคมูลกระบือหรือว่ามูลไก่อีกค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับภารกิจเรา3คนนะครับคือบุกถ้ำค้างคาวนะครับจะตื่นเต้นขนาดไหนตามเรา3คนเข้าไปดูกันเลย
เขาที่เห็นสูงตระหง่านอยู่ไกลๆนั่นแหละครับเขาแก้วเขาหนอสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครสวรรค์ที่เขาหนอเนี่ยนะครับจะมีวัดตั้งอยู่ด้านล่างแล้วก็มีฝูงลิงอยู่นับหมื่นๆตัวเลยทีเดียวครับ
โอ้ คุณผู้ชมคะวิวข้างบนเขาหน่อนี่สวยจริงๆค่ะ
ใช่ครับสวยมากๆเลยวิวสวยจริงๆนะครับแล้วเชิงเขาเนี่ยเขาจะมีพระนอนด้วยนะครับส่วนด้านบนนู้นนะครับมีรอยพระพุทธบาทด้วยถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาสักการะบูชาได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อ้าวแล้วพี่อ้วนเป็นอะไรอะคะ
น้องทัพทีมครับพี่ขึ้นมาสูงมากเลยครับ เนี่ยรู้สึกเมื่อยขามากเลยสงสัยว่าจะเป็นเกา
เป็นเกา
เการักตัวเองไงครับ
เอ้ยเหรอเการักตัวเองเหรอเดี๋ยวเกาคนนี้จะผลักตัวเองตกเก๋าอ่ะ
ใช่
เการักตัวเอง
โอ้ยเล่นแบบนี้ก็อยากเล่นบ้างแต่เกาว่ารีบไปดูค้างคาวบินออกหาอาหารกันดีกว่าครับจวนจะได้เวลาแล้วที่จริงแล้วเนี่ยนะครับค้างคาวที่นี่มีหลายสายพันธุ์นะครับบางชนิดก็กินผลไม้เป็นอาหารบางชนิดก็กินเลือดด้วยว้ายแต่ค้างคาวที่อาศัยอยู่ที่นี่ที่เขาแก้วเขาหนอนเนี่ยเป็นค้างคาวกินแมลงครับ ซึ่งก็เป็นเหตุให้มูลของมันกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีนั่นเองว้าว
คุณผู้ชมครับได้เวลาตื่นตาตื่นใจแล้วครับเดี๋ยวค้างคาวจะออกมาจากถ้ำแล้วเป็นสายๆเลยครับโอ้โห
นะคะจะมีเหยี่ยวบินวนเวียนอยู่หน้าปากถ้ำค่ะเพราะว่าเขาจะมารอกินค้างคาวเป็นอาหารช่วงเวลาที่เหยี่ยวบินวนไปวนมาอยู่เนี่ยนะคะในถ้ำเนี่ยเขาเริ่มวุ่นวายแล้วแล้วก็จะมีหน่วยกล้าตายบินออกมาก่อนพี่ไทยเหยี่ยว
อ๋อลักษณะว่าต้องมีหน่วยกล้าตายออกมานอกปากถ้ำเพื่อจะให้เป็นอาหารของเหยี่ยว
ใช่แล้วเหยี่ยวก็จะ ถูกต้องค่ะมันจะเป็นไปตามห่วงโซ่อาหารตามธรรมชาตินั่นเองส่วนค้างคาวเขาเนี่ยก็จะไปกินแมลงอยู่แล้วใช่ไหมนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนั่นไงใช่ไหมครับนั่นไงนั่นไง
โอ๊ย
ออกแล้วเฮ้ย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 
ออกแล้วนี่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 
โอ้ย ดูครับ
ดูดิครับเป็นสายดำพุดเลยนู่นกลุ่มหนึ่งเห็นไหมนู่น
โอ้โหเยอะมาก
ค้างคาวล้วนๆเลย
เยอะมากครับโอ้โห
ใช่
คุณผู้ชมครับค้างคาวเนี่ยนะครับเขาจะบินออกมาทุกวันนะครับประมาณสัก6 โมงหรือ6:30 นแล้วแต่นะครับเวลาไม่คงที่
ค่ะ ไม่แน่นอน
ใครอยากจะมาดูนะครับขับรถมาดูได้นะครับที่เขาหนองเขาแก้วนี้นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์ครับจากนครสวรรค์มาประมาณสัก20
ใช่ค่ะ
กว่าโลนะครับไม่ไกลมากก็มาดูได้ธรรมชาติ
ดูความสวยงาม
สวยมากจริงผมภูมิใจมากได้มาเห็นนะครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะค้างคาวก็ได้บินออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะได้เวลาพวกเราทั้งหมด ขึ้นไปเก็บมูลค้างคาวกันบนเขาแก้วแล้วค่ะ
ทำไมมองหน้าพี่คนเดียว
แล้วนี่ไง มุมมันได้มุมมันได้
มูลค้างคาวเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครจะมาเก็บก็ได้นะครับ
อ้าวเหรอ
ต้องได้รับสัมปทานจากกรมป่าไม้ก่อน
ทำไมคนทั่วไปไม่สามารถที่จะมาเก็บได้ต้องได้รับสัมปทานก่อนเพราะอะไรฮะ
อ๋อเพราะว่ามูลค้างคาวเนี่ยถือว่าเป็นยุทธปัจจัย สมัยก่อนนี่นะครับเขาใช้มูลค้างคาวเนี่ย เอาไปเคี่ยวทำดินประสิวดินปืนดินระเบิดได้ แต่ในแง่ของเกษตรแล้วเนี่ยมูลค้างคาวก็ถือว่าเป็นธาตุอาหารพืชเหมือนกันเพราะงั้นถึงเอาไปทำปุ๋ยได้ดีครับ
แล้วถ้ำแต่ละถ้ำเนี่ยมีค้างคาวกี่ชนิดนะครับ
โอ้หลายชนิดนะแต่ว่าที่อยู่จำนวนมากมหาศาลต้องเป็นค้างคาวชนิดเขาเรียกค้างคาวหนู
ครับ
โอ้ค้างคาวหนู
ชนิด กินแมลงเป็นอาหาร
อ๋อครับ
ครับเรารีบกันดีกว่าครับ นี่ครับ
มา
แจกไฟฉายครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
มา
อ้าวแล้วไฟฉายของพี่อ้วนนะคะ
อ๋อพี่ไม่ต้องใช้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าพี่มีทับทิมเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตพี่อยู่แล้วครับ
โอ้ย
ระวังจะเจอแสงไฟบรรลัยการจากพี่นะอ้วน แม่
โอเคพี่
เอาไป รีบๆขึ้นไปโถ่เอ้ยมาถีบกันอยู่ได้
ครับ ของผมอีกอันไม่ใช่เหรอครับ
เสียครับ แล้วไปทางไหนครับ
ไปทางไหนคะ
อ๋อทางโน้นเลยนะครับขึ้นไปข้างหลังนะครับดิ่งขึ้นไปถึงนู่นเลยครับเห็น
ฮะ
ปากถ้ำนู่นแหละครับ
โห นี่อีกไกลเลยอะค่ะยังไม่ถึงเลยอะพี่สูงมากเลยอะ ขอสละสิทธิ์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ โอ้ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว
ตอบพร้อมกันด้วยอะใจร้ายมากเลย
นี่ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งเอางี้ดีกว่านะมีข้อเสนอให้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องอ้วน นำหน้าน้องทัพทิมอยู่ตรงกลางพี่ <laughs> แมนสุดๆอยู่ข้างหลังคอยระวังหลังให้
ครับ
โอเคโอเค
ไป
รับรองไม่มีทางที่จะตกมาได้
เร็ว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 
ได้
อ้วนนำไปอ้วนนำน้องทับทิมตาม
มา
ไปขึ้นไปดีๆดีๆ
เอ้ย
โอ้ยน่าสงสารน้องทับทิมของผมจริงๆครับจะไปต่อไหวไหมเนี่ยเอาเป็นว่าช่วงหน้ามาเอาใจช่วยแฟนคนที่7ของผมดีกว่าครับ
น้องทับทิมครับเป็นอะไรครับเนี่ย
ค่ะ
ค่อยๆยืนครับค่อยๆ
ไม่ค่ะคืออย่างนี้นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ปีนเขาเนี่ยแหละค่ะจะเป็นลมค่ะ
โอ้โห
สูงมาก
เดี๋ยวว่าจะรับทีมเลยพี่เองเนี่ยนะโอ้โห
ค่ะ
มองเห็นน้องทับทิมมันกลัวจะก้าวพลาดนะดิ
อ๋อ
นะใจแบบลุ้นมากเลยอะว่าถ้าเกิดน้องทับทิมก้าวพลาดไปปุ๊บ
ทำไมครับ
ค่ะ
จะเอาใครไปเป็นพิธีกรดีเปลี่ยนพิธีกรใหม่แน่ๆจะเอาใครดีนะจะเอาอ้ำหรือว่าจะเอาขวัญหรือว่าจะเอาน้องมีน
โอ้ยพี่ไทยอ่ะพอเลยนี่ถ้าทิมก็คิดว่าเป็นห่วงน้องนะคะที่ไหนได้
หรือว่า
งอนอะงอนงอนงอน
ห่วงจ้าห่วงห่วงจริงๆ
จริงอะ
ทั้งห่วงทั้งลุ้นน่ะผมว่าคุณผู้ชมนะครับดูไปก็น่าจะลุ้นไปด้วยนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรานะครับตามไปเอาใจช่วยน้องทับทิมดีกว่านะครับไปเลยไหมไปเลยไหมไปดูน้องทับทิมกันเลย
ครับ
ไปขึ้นไปดี
หมวกกันหล่นดิ
อ้าว
ตายแล้วพี่เดี๋ยว
โอ้โห เป็นน้องพาแท้ๆเป็นน้องพาจริงๆพาอะไรครับพาละ
อะไร โอ
ไม่ได้พามาหรือพาไปแล้วนี่น้องพาละเลยอะ
้
ระวังกันหน่อยนะครับ
ค่ะโอ้ย
มานี่มา
เอ้ย ขอบคุณค่ะ เฮ้ย นี่คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พวกเราทั้ง3คนก็เข้ามาอยู่ในถ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่กว่าจะมาถึง
เป็นไงครับ
พักหายใจก่อน เหนื่อยมาก เหนื่อยมากค่ะ ขึ้นมาสูงมากอะ
รู้แล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวเดินแล้วไม่รอคนแบบมีอายุบ้างเลยริ้วริ้วเลย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรคะพี่ไทย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงมูลแบทแมน นี่
นี่ไงมูลค้างคาว
โอ้โห
เสี่ยชัยบอกมาด้วยนะครับว่ามูลค้างคาวเนี่ยมีแบบหนักแล้วก็แบบเบาแบบหนักเนี่ยคือถ่ายมาหลายวันแล้วแบบเบาเนี่ยคือถ่ายไม่กี่วันเองนี่ครับ
ค่ะ
แบบหนักครับ
ใช่อันนี้แบบหนัก
นี่ลักษณะนะครับก็จะไม่เป็นก้อนป่นๆละเอียดละเอียดเนี่ยครับ
ค่ะเป็นผงอย่างนี้เลย
นี่
แล้วแบบเบาอ่ะ แบบเบา
นั่นสิ
เอาช่วยกันหาดิมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะ
มีอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวหาก่อนนะครับ
แต่เป็นแบบว่าสะเก็ดสะเก็ดเม็ดเม็ดเหมือนปีกเลยนะ
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
ไหน
เต็มเต็มเลยพี่
อะไร
ไทยเหยียบอยู่อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
นั่นไงครับ ข้างๆกัน
นี่เหรอคือ
ใช่ไหม
เลย
แบบเบาเหรอเออ
ไหนหยิบมา
นี่
ใช่
ดูพี่ไทย
ไง
โอ้โหคุณผู้ชมครับยังเปียกๆอยู่เลยฮะนี่ยังเป็นน้ำๆเนี่ยเป็นเงาๆอยู่เลยเพราะว่านี่มันเพิ่งกินแมลงไปไงแล้วปีกอะปีกของแมลงเนี่ยเห็นไหมเป็น
ขอดูหน่อย
นี่ไง
เงาๆ
เงาเงาใช่ค่ะอันนี้
เออใช่
เขาบอกว่าอันนี้สะท้อนแสงด้วยนะ
ใช่
เออใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไงปิ๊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 งเลย
นี่น้องอ้วนน้องทับทิมในแต่ละคืนเนี่ยนะเสี่ยชัยเขาบอกว่าได้คนเนี่ยมาเก็บมูลค้างคาวเนี่ย คืนหนึ่งเนี่ยแค่6 คนเองนะ
6 คนเองเหรอคะ
ครับ
6 คนนี่ทายชื่อว่าเขาเก็บมูลค้างคาวต่อคืนเนี่ยได้คนละกี่กิโล
6 กิโล
โหย
ต่อคน
ครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่าคนละ10 กิโล10 กิโลนี่ก็เยอะแล้วนะ
10 โล6 โล <laughs> คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า6 คนเนี่ยครับคืนหนึ่งเขาเก็บมูลค้างคาวได้ 8 ตัน
8 ตัน
8 ตัน
ถูกต้องแล้วครับ มูลค้างคาวที่นี่เยอะจริงๆ เก็บจนสว่างบางทียังไม่หมดเลยครับสำหรับมูลค้างคาวสดที่เก็บมาเนี่ย ถ้ามีคนมาซื้อเสี่ยก็จะขายในราคาตันละ 50,000 ครับ นอกจากนั้นก็จะเอาไปผสมกับสารอาหาร และก็จุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษ เพื่อทำเป็นปุ๋ยอัดเม็ดขายอีกต่างหาก ว้าว ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนครับเสี่ย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงงานผลิตปุ๋ยของเสี่ยชัยนั่นเองค่ะ
ครับ
และนี่ค่ะข้างหลังที่เห็นเป็นกองมหึมาเนี่ยนะคะ ก็คือมูลค้างคาวนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ยค่ะ
ว่าแต่ว่านะครับโรงงานนี้นะครับผลิตปุ๋ยมูลค้างคาวเนี่ย ปีหนึ่งประมาณสักกี่ตันนะครับ
ปีหนึ่งก็ประมาณ 30,000 กว่าตันนะถ้าคิดเป็นวันก็ประมาณวันละ100 กว่าตัน
โอ้
วันหนึ่งเป็น100 ตัน
คูณ365เข้าไป
โอ้โห
ผมทราบมาว่าไอ้มูลเบาเนี่ยมันขายตันละ 50,000 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับตันละ 50,000 บาท
แล้วไอ้มูลหนักที่เป็นปุ๋ยปั้นเม็ดอะครับขายยังไงครับ
ก็ประมาณกระสอบละ500ตันหนึ่งก็ประมาณ10,000
นอกจากมูลค้างคาวตรงนี้แล้วเนี่ยผมได้ข่าวว่ามีมูลค้างคาวที่มีอายุเก่าแก่ถึง 2,000 ปีด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
2,000 ปีเลยเหรอ
จริงเหรออ้วน
นี่ไงนี่ไง
เขาไปหามา
ไหนไหน อันนี้ 2,000 ปีเลยนะคะเนี่ย
อันนี้คือแบบว่าอะไรแวบๆเนี่ยครับ
ตอนนี้ โรยกากเพชรไว้
เหมือนกากเพชรนี่ก็คือเป็นธาตุฟอสฟอรัสความหมักตัวของเขาเนี่ยอายุประมาณ 2,000 ปี พอเอาขุดขึ้นมาเนี่ยเขาทำปฏิกิริยากับอากาศกับออกซิเจนแทงออกมาผลึกคล้ายๆเพชรอย่างนี้แหละ
ทีนี้เรารู้ได้ไงว่าเป็น 2,000 ปี
อันนี้ก็ไปเอาไปวิเคราะห์ที่ห้องแลบดูนะครับที่ส่งไปที่ธรณีวิทยา
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง และเจ้ามูลค้างคาวเนี่ยนะครับ เสี่ยเขาบอกว่ายิ่งเก่าธาตุอาหารยิ่งเยอะครับมิน่าปุ๋ยของเสี่ยถึงได้ขายดิบขายดีทำเงินปีละ 60 ล้านบาท ว้าว ลูกค้าของเสี่ยเขามีเยอะครับ ทั้งเกษตรกรในประเทศเอง และก็ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น กัมพูชาและก็ลาว ต่างก็สั่งซื้อปุ๋ยมูลค้างคาวจากเสี่ยทั้งนั้น เอาละครับ หลังจากชมเรื่องทำเงินจากมูลค้างคาวกันแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูมนุษย์ค้างคาว